สวัสดีค่ะ ห้องเรียนครูเจี๊ยบมาแล้วจ้า ก่อนจะเริ่มเรียนฝากกดติดตาม กด subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะคะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
ดูหน้า ยี่สิบสี่ นะคะ แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดเก้า นะคะ หาครนของจำนวนที่กำหนดโดยการหาผลคูณร่วมนะคะ โจทย์ข้อที่หนึ่งให้ สี่ กับ เจ็ด นะคะ ตัวคูณของ สี่ คือนะคะ ตัวคูณของ สี่ ก็คือ สี่คูณหนึ่งได้ สี่ สี่คูณสองได้ แปด สี่คูณสามได้ สิบสอง สี่คูณสี่ได้ สิบหก สี่คูณห้าได้ ยี่สิบ สี่คูณหกได้ ยี่สิบสี่ สี่คูณเจ็ดได้ ยี่สิบแปด นะคะ ไปเรื่อยๆเนาะ ต่อไปตัวคูณของ เจ็ด คือ เจ็ดคูณหนึ่งได้ เจ็ด เจ็ดคูณสองได้ สิบสี่ เจ็ดคูณสามได้ ยี่สิบเอ็ด เจ็ดคูณสี่ได้ ยี่สิบแปด เจ็ดคูณห้าได้ สามสิบห้า เจ็ดคูณหกได้ สี่สิบสอง นะคะ ไปเรื่อยๆนะ เรามาดูว่าตัวไหนบ้างที่เหมือนกันนะคะ ก็จะมี ยี่สิบแปด ใช่ไหมคะ ที่เหมือนกันเนาะ ดังนั้นตัวคูณร่วมคือ ยี่สิบแปด นะคะ ดังนั้นครนของ สี่ และ เจ็ด คือ ยี่สิบแปด นั่นเองนะคะ ข้อสองให้โจทย์คือ หก และ สิบ นะคะ เรามาดูตัวแรกตัวคูณของ หก คือ หกคูณหนึ่งได้ หก หกคูณสองได้ สิบสอง หกคูณสามได้ สิบแปด หกคูณสี่ได้ ยี่สิบสี่ หกคูณห้าได้ สามสิบ หกคูณหกได้ สามสิบหก หกคูณเจ็ดได้ สี่สิบสอง หกคูณแปดได้ สี่สิบแปด นะคะ ต่อไปตัวคูณของ สิบ บ้าง ตัวคูณของ สิบ ก็คือ สิบคูณหนึ่งได้ สิบ สิบคูณสองได้ สิบคูณสองได้ ยี่สิบ สิบคูณสามได้ สามสิบ สิบคูณสี่ได้ สี่สิบ สิบคูณห้าได้ ห้าสิบ สิบคูณหกได้ หกสิบ นะคะ ต่อ อ่า จากนั้นเรามาดูว่าตัวไหนที่เหมือนกันนะคะ ตัวที่เหมือนกันก็คือ สามสิบ นะคะ ตัวคูณร่วมก็คือ สามสิบ นั่นเองนะคะ ดังนั้นครนของ หก และ สิบ ก็คือ สามสิบ นะคะ ข้อสาม โจทย์ให้ ห้า และ เก้า นะคะ ตัวคูณของ ห้า คือ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า หก สามสิบ ห้า เจ็ด สามสิบห้า ห้า แปด สี่สิบ ห้า เก้า สี่สิบห้า พอแล้วเนาะ ต่อไป ตัวคูณของเก้าบ้าง ตัวคูณของเก้า เก้าคูณหนึ่งได้เก้า เก้าคูณสองได้สิบแปด เก้าคูณสามได้ ยี่สิบเจ็ด เก้าคูณสี่ได้สามสิบหก เก้าคูณห้าได้สี่สิบห้า นะคะ พอก่อนเนาะ ต่อไป ตัวคูณร่วมคือตัวที่เหมือนกันนะคะ มีอะไรที่เหมือนกันคะ มีสี่สิบห้าใช่ไหมคะ ตัวคูณร่วมคือสี่สิบห้าดังนั้นครนของห้าและเก้าคือสี่สิบห้าค่ะ ข้อสี่นะคะ โจทย์ให้คือสิบสองและสิบห้านะคะ ตัวคูณของสิบสองมีอะไรบ้างคะ มีสอง หนึ่ง สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สิบสองคูณสาม สามสิบหก สิบสองคูณสี่ สี่สิบแปด สิบสองคูณห้า หกสิบ สิบสองคูณหก เจ็ดสิบสอง สิบสองคูณ เจ็ด แปดสิบสี่ สิบสองคูณ แปด เก้าสิบหก นะคะ ไปเรื่อยๆเนาะ ต่อไปตัวคูณของสิบห้าบ้าง ตัวคูณของสิบห้าก็คือ สิบห้าคูณหนึ่งได้สิบห้า สิบห้าคูณสองได้สามสิบ สิบห้าคูณสามได้ สี่สิบห้า สิบห้าคูณสี่ได้หกสิบ สิบห้าคูณห้าได้เจ็ดสิบห้า สิบห้าคูณหกได้เก้าสิบนะคะ ไปเรื่อยๆเนาะ ต่อไปตัวคูณร่วมมีตัวไหนที่เหมือนกันคะ หกสิบนะคะ ตัวคูณร่วมก็คือหกสิบ ดังนั้นครนของสิบสองและสิบห้าก็คือหกสิบค่ะ ข้อห้า โจทย์ให้สาม ห้า และหกนะคะ ตัวคูณของสามคือสามคูณหนึ่งได้สาม สามคูณสองได้หก สามคูณสามได้เก้า สามคูณสี่ได้สิบสอง สามคูณห้าได้สิบห้า สามคูณหกได้สิบแปด สามคูณเจ็ดได้ยี่สิบเอ็ด สามคูณแปดได้ยี่สิบสี่ สามคูณเก้าได้ยี่สิบเจ็ด สามคูณสิบได้สามสิบ สามสิบคูณสิบเอ็ดได้สามสิบสาม พอกันเนาะ นะคะ ต่อไปห้าบ้างนะคะ ห้าคูณหนึ่งได้ห้า ห้าคูณสองได้สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า พอก่อนเนาะ ต่อไปตัวคูณของหกนะคะ ตัวคูณของหก หกคูณหนึ่งได้หก หกคูณสองได้สิบสอง หกคูณสามได้สิบแปด หกคูณสี่ได้ ยี่สิบสี่ หกคูณห้าได้สามสิบ หกคูณหกได้ สามสิบหก หกคูณเจ็ดได้สี่สิบสอง หกคูณแปดได้สี่สิบแปดนะคะ อ่า พอก่อน เราดูสิคะว่าตัวไหนที่เหมือนกันนะคะ อืม สามสิบเนาะ ที่เหมือนกันนะคะ ตัวคูณร่วมคืออะไรคะ คือ สามสิบ นั่นเองนะคะ ดังนั้น ครนของ สาม ห้า และ หก ก็คือ สามสิบ ค่ะ ข้อ หก นะคะ โจทย์ให้ สอง เจ็ด สิบ นะคะ ตัวคูณของ สอง คือ อ่า ไล่ไปเลยนะคะ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง สาม หก สอง สี่ สอง สี่ แปด อ่า สอง หนึ่ง สอง สองคูณสองได้สี่ สองคูณสามได้หก ไล่ไปนะคะ แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ อ่า ไม่มีที่สุดจนถึง เจ็ดสิบ นู่นน่ะนะคะ อ่า ต่อไปตัวคูณของ เจ็ด บ้าง ตัวคูณของ เจ็ด ก็คือ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เจ็ด ห้า สามสิบห้า เจ็ด หก สี่สิบสอง เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า เจ็ด แปด ห้าสิบหก เจ็ด เก้า หกสิบสาม เจ็ดสิบ เป็น เจ็ดสิบ นะคะ ไล่ไปเรื่อยๆ ตัวคูณของ สิบ บ้าง ตัวคูณของ สิบ ก็คือ สิบ หนึ่ง สิบ สิบสอง ยี่สิบ สิบ คูณสาม ได้ สามสิบ สิบ คูณสี่ ได้ สี่สิบ สิบ คูณห้า ได้ ห้าสิบ สิบ คูณหก ได้ หกสิบ สิบ คูณเจ็ด ได้ เจ็ดสิบ สิบ คูณแปด ได้ แปดสิบ นะคะ ไล่ไปเรื่อยๆเนาะ ตัวที่เหมือนกันนะคะ มีอะไรบ้างที่เหมือนกัน อ่า มี เจ็ดสิบ ใช่ไหมคะ ที่เหมือนกัน ตัวคูณร่วมคือ เจ็ดสิบ นั่นเองนะคะ ดังนั้น ครนของ สอง เจ็ด แล้วก็ สิบ นั้นก็คือ เจ็ดสิบ ค่ะ ต่อไปข้อ เจ็ด นะคะ โจทย์ให้ แปด เก้า สิบสอง นะคะ ตัวคูณของ แปด คือ แปดคูณหนึ่งได้ แปด แปดคูณสองได้ สิบหก แปดคูณสามได้ ยี่สิบสี่ แปดคูณสี่ได้ สามสิบสอง แปดคูณห้าได้ สี่สิบ แปดคูณหกได้ สี่สิบแปด แปดคูณเจ็ดได้ ห้าสิบหก แปดคูณแปดได้ หกสิบสี่ แปดคูณเก้าได้ เจ็ดสิบสอง นะคะ พอแค่นี้เนาะ ต่อไปตัวคูณของเก้าบ้าง ตัวคูณของเก้าก็คือเก้าคูณหนึ่งได้เก้า เก้าคูณสองได้สิบแปด เก้าคูณสามได้ยี่สิบเจ็ด เก้าคูณสี่ได้สามสิบหก เก้าคูณห้าได้สี่สิบห้า เก้าคูณหกได้ห้าสิบสี่ เก้าคูณเจ็ดได้หกสิบสาม เก้าคูณแปดได้เจ็ดสิบสองนะคะ ไปเรื่อยๆเนาะ ต่อไปตัวคูณของสิบสองบ้าง ตัวคูณของสิบสองก็คือ สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สิบสอง สาม สามสิบหก สิบสอง สี่ สี่สิบแปด สิบสอง ห้า หกสิบ สิบสอง หก เจ็ดสิบสอง สิบสอง แปด สิบสอง เจ็ด แปดสิบสี่ สิบสอง แปด เก้าสิบหก นะคะ ไปเรื่อยๆ มีตัวไหนคะที่เหมือนกัน ตัวที่เหมือนกันก็คือ เจ็ดสิบสอง นะคะ ตัวคูณร่วมก็คือ เจ็ดสิบสอง นั่นเองนะคะ ดังนั้น ครนของ แปด เก้า และ สิบสอง ก็คือ เจ็ดสิบสอง ค่ะ ต่อไปข้อแปด โจทย์ให้ก็คือ ยี่สิบ ยี่สิบห้า และ ห้าสิบ นะคะ มาดูตัวคูณของ ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ คูณหนึ่งได้ ยี่สิบ ยี่สิบ คูณสองได้ สี่สิบ ยี่สิบ คูณสามได้ หกสิบ ยี่สิบ คูณสี่ได้ แปดสิบ ยี่สิบ คูณห้าได้ หนึ่งร้อย ยี่สิบ คูณหกได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ไปเรื่อยๆเนาะ ต่อไปตัวคูณของ ยี่สิบห้า บ้าง ตัวคูณของ ยี่สิบห้า ก็คือ ยี่สิบห้า หนึ่ง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สอง ห้าสิบ ยี่สิบห้า สาม เจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้า คูณสี่ได้ หนึ่งร้อย ยี่สิบห้า คูณห้าได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ ไปเรื่อยๆเนาะ ต่อไปตัวคูณของ ห้าสิบ บ้าง ตัวคูณของ ห้าสิบ ก็คือ ห้าสิบ คูณหนึ่งได้ ห้าสิบ ห้าสิบ คูณสองได้ หนึ่งร้อย ห้าสิบ คูณสามได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ห้าสิบ คูณสี่ได้ สองร้อย นะคะ ไปเรื่อยๆเนาะ ดังนั้นตัวคูณที่เหมือนกันคืออะไรคะนักเรียน ก็คือ หนึ่งร้อยนั่นเองนะคะ ที่เหมือนกันเนาะ ตัวคูณร่วมก็คือ หนึ่งร้อย นะคะ ดังนั้น ครนของ ยี่สิบ ยี่สิบห้า และ ห้าสิบ ก็คือ หนึ่งร้อย ค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายคือข้อเก้า โจทย์ให้ สิบ สิบห้า และ ยี่สิบ นะคะ ตัวคูณของ สิบ มีอะไรบ้างคะ ก็จะมี สิบ คูณหนึ่งได้ สิบ สิบ คูณสองได้ ยี่สิบ สิบ คูณสามได้ สามสิบ สิบ คูณสี่ได้ สี่สิบ สิบ คูณห้าได้ ห้าสิบ สิบ คูณหกได้ หกสิบ ไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไป สิบห้า นะคะ สิบห้า คูณหนึ่งได้ สิบห้า สิบห้า คูณสองได้ สามสิบ สิบห้า คูณสามได้ สี่สิบ ห้า สิบห้าคูณห้าได้หกสิบนะคะ สิบห้าคูณหกได้เจ็ดสิบห้านะคะ ไปเรื่อยๆเนาะ ต่อไปตัวคูณของยี่สิบนะคะ ตัวคูณของยี่สิบก็คือ ยี่สิบคูณหนึ่งได้ยี่สิบ ยี่สิบคูณสองได้สี่สิบ ยี่สิบคูณสามได้หกสิบ ยี่สิบคูณสี่ได้แปดสิบนะคะ พอก่อนเนาะ ตัวที่เหมือนกันมีอะไรคะนักเรียน ก็จะมี หกสิบนะคะ ที่เหมือนกัน ตัวคูณร่วมก็คือ หกสิบนะคะ ดังนั้นครนของ สิบ สิบห้า และ ยี่สิบ ก็คือ หกสิบ นะคะ จบหน้า ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก นะคะ หากนักเรียนไม่เข้าใจกลับวนซ้ำเข้าไปดูตั้งแต่ข้อหนึ่งได้เลยนะคะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ